สันกำแพงวิลเลจ หน้าบ้านพื้นที่เหลือๆ จอดรถได้สองคันสบายๆค่ะ ห้องรับแขกกว้างมาก ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ ไปต่อชั้นสองกันเลย บันไดไม่แคบเดินสบาย ตัวบ้านสูงโปร่งไม่ร้อน ห้องแรกห้องนอนหนึ่ง ไปกันต่อห้องที่สอง ทางขวา ห้องนี้เลย ห้องรกนิดนึง ช่างมาติดมุ้งลวดพอดี ต่อไปห้องน้ำ กว้าง นั่งสบาย สุขภัณฑ์พร้อม ห้องต่อไปห้องนอนใหญ่ ห้องใหญ่มาก ถูกใจหลายๆคนแน่นอน มีระเบียงด้านหน้าและด้านข้าง ระเบียงด้านข้าง ทำเป็นมุมพักผ่อนชิคชิคคูคูก็สวย เปิดรับลมสักหน่อย ลืมห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามคลิปใหม่ๆจากเรา กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี